กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยพบกับผมในรายการทีมเกมเมอร์กันอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมาสอน อันนี้ผมก็จะมาสอนอะไรวะจำไม่ได้ นึกก่อนนะครับ อ๋อมาสอนสร้างเซิร์ฟเป็นของตัวเองนะซึ่งมีน้องคนหนึ่งเขามาขอผมนะ ว่าพี่ครับ สอนสร้างเซิร์ฟหน่อยฮะสร้างเซิร์ฟของตัวเองนะฮะ ก็จัดไปครับผมก็อย่าสอนแล้วฮะ ก็เป็นโหลดแอป let.cc นะผมเรียกงั้นหรือว่า sit.cc นะฮะก็แอปนี้นะฮะ ใน Play Store นะครับ นี่ฮะ โหลดมาเสร็จแล้วเราก็เข้าไปแล้ว เข้าไปที่แอปนะ ก็ ไปเพิ่มบัญชีมานะ ถ้ายังไม่มีบัญชี Gmail นะ ไปอันนี้ที่อยู่มานะครับผมจะเอาที่อยู่มานะ ชื่อ เอาไปเลย เอาไปมั่วก็ได้ฮะ รอชื่อมันอะไรสักอย่าง นี่ก็ Gmail นะฮะ เอาไปเลย เอาไปเลยดีกว่าฮะ แต่ผมจะเอาไปเลยนะครับทุกคนอาจจะเอาไม่ไปเลยก็ได้แต่ผมเอาไปเลยนะครับ เอาไปมั่วนะฮะ รหัสผ่านอะ1 2 3 4 5 6ไม่เอาดีกว่าเอาไม่ได้อะ เนี่ยผมไปเอาเนี่ย เอารหัสของตัวเองนะ เอาผิด กดได้นะฮะ กดข้ามไปก่อนนะครับ ก็กดเนี่ยถัดไป รอยอมรับนะฮะ รอสักแป๊บละ เฮ้ยเร็ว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 หน่อยนะฮะ ก็พิมพ์ตามนี้นะ พิมพ์ตามที่มันออกนะ NES กดถัดไป อ้าวผิดเหรอ Z O Q Q อะไรวะ อ๋อ Q O T I ถูกเปล่า เอ้ยถูกไหมเนี่ย อ้าวผิดอีกโอ้ เชด นี่แล้วเนี่ย G R D G G อะไรวะ G U M A S น่าจะนะฮะ เฮ้ย ไม่ได้3รอบแล้วเนี่ย ไม่ได้ผิดอีก โอ้ย จะทนไม่ไหวแล้วนะ O T I Z E เรื่องใส่ตัวเล็กไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้สมัครมาเมินแล้ว ผมว่าผิดว่ะ ถูกนะครับก็กดข้ามมาเลย ก็เซิร์ฟเวอร์ก็กำลังรีเปิดมานะ ใส่ชื่อ เซิร์ฟไปนะ ผมจะ เซิร์ฟ ไทย แลนด์ MC แค่นี้ผมจะเอาเนี่ย ก่อนนี้ ชื่อแอดมินฮะ ก็ใส่ชื่อผมไว้นะ ชื่อของตัวเองฮะในแมคครับนะ ก็แบบนี้ฮะอันนี้ก็เรียกสถานที่ฮะ เอาที่กว้างนะครับ ก็ไปกดอันสุดท้ายตรงนี้นะ เราก็จะเปิดเซิร์ฟอะ ผมว่าของผมเปิดไม่ได้ครับ ก็สอนได้แค่นี้นะ ก็รอแป๊บผมว่าเปิดไม่ได้ หรือว่าเปิดได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เสียงมันสะดังเลยใครวะ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะอาจมีเสียงรบกวนนะครับ ขออภัย เสียงสุนัขบ้านผมนะครับ เร็วๆหน่อยสิ เซิร์ฟเวอร์เปิดนะฮะ ก็ต้องรอแป๊บนะครับ เร็วดีวะ โอ้ย เร็วๆสิ ถ้าชักหัวนะผมติดออกแม่งเลย เอาออกไม่ได้ เอ้ยต้องรอมานะครับ เอ้ยเร็วๆสิวะ จะได้สอนแบบคลิปสั้นๆเนี่ย โอ้ย มาฮะ อุ้ยติดผิดนะฮะ ก็ขออภัย กดออกก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มันก็จะเปิดเซิร์ฟนี่ที่นี่ก็เปิดเซิร์ฟและเปิดปิดเซิร์ฟนะฮะ อันแรกนะครับ นี่ก็ IP เซิร์ฟนะฮะ ตรงที่ใกล้ๆกับ P Minecraft อะไรสักอย่าง อันนี้ก็ชื่อเซิร์ฟนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็แอดมินของเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น Survivor หรือว่า Creative ก็ได้ ว่ามีอะไรหลายอย่างนะฮะ ก็ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ เข้ามาได้ฮะผมเอาเป็น Creative ให้ฮะ แต่ผมจะไม่เล่นเซิร์ฟนี้ฮะ แม่งทุบได้ไปเลยครับ ก็ใครอยากให้ห่างจาก spawn 128 บล็อกก็อันนี้ฮะ ที่ผมเอาเป็นนี้ นี่ก็เปลี่ยนให้ผู้เล่นที่มี OP ถาวรเข้าได้หรือเป็นแอดมินอะนี่ก็ให้ทุกคนเข้าได้นะครับ อันนี้ก็ปรับจำนวนคูณนะ นี่ก็ปรับให้ตีกันได้ นอกอะไรวะ นอกสปานะปรับให้ตีกันได้นะครับ โอ้ยอะไร นี้ก็ล็อกอินฮะล็อกอินเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็เปิดไป โอ้ยอะไร คลิปนี้อาจจะยาวนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทนดูกันนะ ผมจะเปิดล็อกอินนะครับ ก็ใครล็อกอินไม่เป็นก็ไปกอยคลิปเก่าของผมนะ คลิปสอนสมัครเข้าเซิร์ฟนะฮะ คลิปนั่นแหละครับ อันนี้สำคัญนะครับ สำคัญมากที่สุดเลยฮะ อันนี้ CS CUSTOM นะฮะ ก็ถ้าไม่เปิดนี้เราก็จะไม่มียศนะฮะ แล้วก็จะวับไม่ได้หรือว่าได้แบบไม่รู้ก็ได้ ก็เปิดไปครับ ก็ต้องรอนะฮะ โอเคอะก็ประมาณนี้นอกนั้นก็ให้ซื้อเอานะฮะ นี่ก็ต้องเติมนะครับ แต่เซิร์ฟเก่าผมเติมจะหมดแล้วฮะ ใครอยากเล่นก็เข้านะฮะ IP เซิร์ฟเก่าผมนะครับ เซิร์ฟเก่านะผมเล่นอยู่นะ ก็ประมาณนี้ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้ ก็เข้าไปตรงเนี้ยพีไหมครับอะไรสักอย่าง เข้าไปนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟมันก็จะเด้งออกมานะครับ ก็รอแป๊บนะฮะ เข้าไปตรงเพย์นี่ครับ เซิร์ฟไหมครับ ไม่ใช่ เซิร์ฟไทยแลนด์ MCPE นะฮะ นี่ก็เซิร์ฟผมฮะ คนเข้าน้อยมากเลยฮะ ก็แข่งกับกี่เซิร์ฟ หนึ่งเซิร์ฟ สองเซิร์ฟ แข่งกันสองเซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟใครจะคนเข้านักกว่านะ งั้นก็เราก็จะเข้าไปดู โอเค เข้าไม่ได้ฮะ ก็บายนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ